ฮัลโหลสวัสดีค่ะ บิเดียไปล้างมือแล้ว โน่นค่ะวิ่งไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีวันที่ 16 กุมภาค่ะ วันนี้เราก็พากันนี่แหละค่ะเนาะ มาหาดทรายขาวค่ะ มานั่งเล่นหาดทรายขาวค่ะ ทานข้าวเช้าเสร็จก็พากันมาแล้วค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมหาดทรายขาวก่อนค่ะ เกาะช้างค่ะ คุณแม่ก็พากำลังเล่นทรายอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> พาหลานเล่นทรายอยู่ค่ะ เอาโน่นค่ะพ่อคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหล โรเบิร์ตกับแอนโนก็พากันนั่งพักผ่อนค่ะเนาะเพราะว่าร้านนี้กิฟก็มาบ่อยค่ะร้านเนี้ยค่ะ ก็จะพากันมาประจำค่ะ มาเกาะช้าง ตอนไหนก็เนี่ยแหละค่ะ ก็พากันมานั่งดื่มนั่งอะไรค่ะ ตรงนี้ค่ะร้านนี้อาบีสอะไรคะนี่บีสทันโก้เหรอคะ นี่ค่ะร้านนี้ค่ะ นี่บรรยากาศที่หาดทรายขาวค่ะ White Sand Beach ค่ะ จังหวัดตราดค่ะนะเกาะช้างค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่ามีร่มด้วยค่ะเนี่ยร่ม แล้วก็น้ำทะเลก็เย็นเย็นจ้ะเย็นสบายมากเลยค่ะนี่ สวยมากเลยค่ะ ทะเลสวยสวยจากประเทศไทย นี่เกาะช้างก็สวยมากค่ะ แต่เขาบอกว่าตอน 10 โมงนี่น้ำขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากหาดทรายขาว White Sand Beach ค่ะเนาะเกาะช้างค่ะ จังหวัดตราดค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนกันหรอกค่ะ ก็พักผ่อนค่ะ พากันนั่งที่ชายหาดค่ะวันนี้ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูค่ะวันนี้ เพราะว่า ไอ้นี่ค่ะยังไม่ได้พากันไป หากิจกรรมค่ะ เดี๋ยวพักผ่อนสัก2-3 วันก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะอยู่ที่เกาะช้างนี้10 วันค่ะ ก็พักผ่อนอยู่ที่นี่10 วัน แล้วก็เดี๋ยวโรเบิร์ตกับเพื่อนเขาก็จะไปหาที่ตกปลากันค่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจมาเกาะช้างมาหาที่ตกปลาโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็ช่วงนี้2-3 วันนี้ก็พักผ่อนไปก่อนค่ะกิ๊บก็จะถ่ายบรรยากาศนี่แหละค่ะช่วงนี่แหละค่ะ ให้ทุกคนดูค่ะ ช่วงเช้าช่วงบ่ายแถวนี้ให้ทุกคนดูค่ะ เพราะว่าเกาะช้างนี่ก็สวยค่ะสวยเหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนกับครอบครัวมากค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากมาเที่ยวทะเลก็เกาะช้างก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่น่าเที่ยวมากจริง ๆ ค่ะ พวกกิ๊บก็มากันหลายรอบแล้วค่ะ ก็เลยอยากนี่แหละค่ะอยากจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูค่ะเนาะ นี่จ้ะพ่อกับแม่กิ๊บก็สั่งน้ำสตรอเบอรี่มาค่ะ มาดื่มกันค่ะเนาะอากาศก็ร้อนค่ะ แต่ว่าไม่ร้อนมากหรอกค่ะ อากาศดีลมเย็นอยู่ค่ะ อันนี้แก้วละเท่าไหร่คะคุณพ่อสั่งมา
80 บาท
80 บาทค่ะ 80 บาท แล้วก็น้ำแตงโมก็ 80 บาทเหมือนกันค่ะ น้ำปั่นนี้จะราคา 80 บาทค่ะ นี่ค่ะ น้องบิเดียบิเดียเอาน้ำแตงโมไหมลูก บิเดียเอาน้ำแตงโมไหม ไม่สนใจเลยค่ะ เล่นอย่างเดียวเลย ส่วนโรเบิร์ตก็สั่งอะไรไม่รู้ค่ะ What happened your birthday
Blueberry Lassi Shake.
Blueberry Lassi Shake Hoeveel kost die?
90 baht.
โอ้นี้90 บาทค่ะ แก้วละ90 บาทค่ะบลูเบอร์รี่ค่ะฮัลโหลไปดื่มน้ำไหมคะ เอาน้ำแตงโมไหมลูก บิเดีย บิเดียเล่นไม่สนใจอะไรเลยค่ะ เล่นน้ำเล่นทรายอย่างเดียวค่ะ ชอบมากเลยค่ะเนาะที่เนเธอร์แลนด์ไม่มีแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เนเธอร์แลนด์ทะเลเขาไม่สวยเหมือนประเทศไทยค่ะนี่ ตากับยายไปเอามาแล้วค่ะไม่ไหวค่ะ ต้องเข้าร่มค่ะ เออมันจะเป็นไข้ลูก เออ มันจะเป็นไข้นนโรเบิร์ตก็หัวเราะค่ะ เอาบิเดียไปอีกแล้วแม่ มาเล่นตรงนี้ลูกมัน มาเล่นกับยายมาเล่นกับยายบิเดีย โอ้ยตายแล้วค่ะไม่ยอมมา มันจะเป็นไข้อีกลูก ไปอีกแล้วแม่มาม่าดอก นี่ค่ะยายก็มาหลอกล่อให้เล่นก็ไปเหมือนเดิมจะไปเหมือนเดิม โอ้ย มาลูกมาแล้วเร็วมาเล่นกับยายก่อน <laughs> บ่มา เห็นไหมยายทำอะไรยายทำอะไร เอาอันนี้ออกอาตาเอาออกให้หน่อยตา เออเอาแขนออกให้หน่อยค่ะ เอาตากับยายมาป๊าป๊าโรเบิร์ตก็ได้พักผ่อนค่ะ <laughs> สนุกโอ้ทิ้งเลยเอาไปแล้วไปอีกแล้วค่ะ
เออ
แม่อยากได้นกค่ะนี่นกอะไรนะคะ
อันนั้น 500
นกเจ้าบ่
เจ้าเอาเดี๋ยวเอา350
ตานกเจ้าบ่ลุง นกเจ้าค่ะ นกเจ้า
นกกระเจ้า
เอาไปไว้อีหยังนี่เอาไปไว้เฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาไปไว้ไล่นกบ่
เอาไปไล่นกก็ได้
เอาไปไล่นกก็ไปไล่นก
เออไล่นกเอาไปโชว์ก็ได้
เอาไปไล่นกค่ะ ตัวเท่าไหร่คะนี่ตัวเท่าไหร่
อันนี้250
250ลดไม่ได้เหรอ
ลดได้พิเศษเลย200
เท่าไหร่ อ่ะ200เอาแม่อยากได้ไปไล่นกที่นาค่ะเนี่ย <laughs> เอาตัวนึงแม่
เออเอาตัวนั้น
เอาไปไล่นก มันสิหนีบ่เหรอฮะ
ฮะ
นกสิ
บอกว่าจับตัวไหนจับกกนี่อยู่กกนี่เลย
<laughs>
บ่สนใจตรงไหน
นี่ค่ะ เอาอันนี้นกอะไรคะนี่ อันนี้คืออะไร
อันนี้มังกร
มังกรป้าตัวใหญ่มากเลยจ้ะตัวเท่าไหร่คะนี่มังกร
เออละ อันนี้ตัวละ1,500
ตัวละ1,500 บาทค่ะ สวยเนาะ
เออ
ทำเองบ่จ้ะ
จ้าจ้า
อุ้ยทำเองด้วยค่ะ พี่เขาทำเองด้วยค่ะเนี่ย เออสวยงามมากมากค่ะ แม่อยาก
โอ้แพงจ้ะ
ได้นกเจ้าค่ะนกเจ้าไป
อันนี้ผมจะโทรไปเบิ้ง
ไล่นกที่นาค่ะ ตอนนี้เที่ยงแล้วจ้ะเดี๋ยวจะพาน้องบิเดียขึ้นแล้วค่ะ เล่นนานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไข้ค่ะเนาะพอจะกลับโรงแรมแดดหายแล้วกันเนี่ย ปะ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีค่ะ ตอนเย็นก็จะมาเดินเนี่ยค่ะ เดินดูบรรยากาศตอนเย็นอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็พากันกลับที่โรงแรมไปพักผ่อนก่อนค่ะ ไปหาอะไรทานกันตอนเที่ยงก่อนค่ะเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ6 โมงเย็นค่ะเนี่ย มีภูเขาสวยด้วยค่ะนี่ข้างหลังเนี่ยแหละค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนี่ค่ะ ไปเดินตลาดค่ะ เขาจะมีตลาดตรงโน้นค่ะ ตรง โน้นแหละค่ะใกล้ๆหาดค่ะ จะมีของขายเยอะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศช่วง6 โมงเย็นค่ะ ข้างหลังเนี่ยแหละค่ะข้างหลังห้องเราค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะไปดูบิเดียก่อนค่ะ เพราะว่าเงียบมากค่ะ ไปเล่นกับยายค่ะ ป้าป้าอีกคายฝึกบิเดียใกล้กันเนี้ย เดี๋ยวไปดูบิเดียก่อนจ้ะเราก็พากันพักผ่อนค่ะ พักผ่อนแล้ว อากาศก็ร้อนค่ะช่วงเที่ยง <laughs> ฮัลโหล โอ้โหหลับกันหมดเลย ไปตลาดปะ ไปตลาดบิเดียหลับบ่หลับแต่ด่วนไปแม่ พอแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะไม่นอนเด้ โอ้ยคนหน่อยหลับ โอ้ย บิเดียเพิ่งตื่นค่ะ อารมณ์ยังไม่จอยเลยอานุมาแล้วอานุมาแล้ว <laughs> ไปเดินตลาดหน้าหาดกันค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศก่อนค่ะ ตลาดนัด ไม่รู้มีทุกวันหรือเปล่าค่ะ แต่ว่า กิ๊บมาตอนไหนก็พากันไปตรงโน้นแหละค่ะ ร้านขายของค่ะโอ้ยเสื้อผ้าจะเดี๋ยวจะพาแม่มาช้อปปิ้งอยู่โอ้ยชุดเหลืองๆสวยจังเลยค่ะนนท์ มีแต่ชุดสวยๆค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นร้านอะไรคะนะ ร้านทัวร์ค่ะ ร้านขาย ทัวร์ค่ะ เราอยากไปเที่ยวไหนก็บอกพี่เขาได้ค่ะโอ้ร้านส้มตำค่ะนี่เป็นส้มตำตำเปี้ยงปังค่ะนี่เป็นร้านส้มตำ มีร้านส้มตำด้วย ค่ะขอบคุณค่ะ ร้านตัดผมก็มีค่ะ ร้านตัดผมนี่ใครอยากมาเสริมสวยก็มี โน่นค่ะ โอ้เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ชุดสวยๆจ้ะบิเดียเป็นยังไงบ้างคะ ฮัลโหล <laughs> โอ้ยไม่นี่เลย ไม่เดินเลยค่ะ นี่ก็กำลังทานข้าวค่ะบรรยากาศ ตอนเย็นค่ะเนาะกินข้าวกัน นี่เราจะเดินลงไปหาตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดินลงไปตรงนี้ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ตลาดค่ะ ตลาดหน้าหาดเลย เอฟเฟิร์นไกด์มีอะไรบ้างคะ โอ้เดี๋ยวจะพาทุกคนชมก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างป้าป้าขอดูหน่อย หมูปิ้งค่ะไส้กรอกปิ้งแม่เลือกเอาเลยเด้ออยากกินอะไรก็เลือกเลยค่ะ นี่ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปิ้ง ชิ้นปิ้งโอ้โหปลาหมึกย่างเลยอร่อยอร่อยเลยค่ะอุ้ยตัวเท่าไหร่ครับพี่นี่
มี24 24 26 28จะมีไซส์ใหญ่
อ๋อตามไซส์เหรอคะโอเคค่ะอุ้ยนี่หอมๆเลยค่ะหอมๆโอ้ยปลาหมึกใครชอบกินปลาหมึกคะนี่ต้องมานี่เลย เดี๋ยวมาค่ะพี่เดี๋ยวมา นี่ก็ข้าวกล่องค่ะข้าวกล่อง กล่องเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะกะเพราน่าทานมากเลยค่ะ นี่ ข้าวโพดปิ้งก็มี ข้าวโพดปิ้งค่ะข้าวโพดปิ้ง ปลาเผาค่ะปลาเผา นี่ ไก่ทอดค่ะไก่ทอดกุ้ง ไก่ทอดก็มี อุ้ยของกินเยอะมากเลยค่ะต้องมาเดินค่ะต้องมาเดินส้มตำค่ะส้มตำก็มี ร้านขายส้มตำค่ะ ร้านผลไม้ปั่นก็มีค่ะนี่ใครอยากมา เลือกซื้อได้เลยค่ะตลาดนี่ผลไม้ก็เยอะค่ะผลไม้เยอะแยะเลยค่ะ แพ็คละ30 บาทค่ะ แพ็คละ30 บาท ไก่ทอดปอเปี๊ยะทอดค่ะ ไก่ทอด ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะ ไก่ชิ้นละ10 บาทค่ะ10 บาท ก็ถุงอาหารกับข้าวค่ะบาร์บีคิวก็มีค่ะนู่น ไม้ละ20 บาทค่ะบาร์บีคิว ข้าวโพดปิ้งก็มีข้าวโพดปิ้งค่ะ บาร์บีคิวก็มีค่ะนี่20 บาทเองค่ะไม้ละ20 บาทเอง เฮ้ย heel veel
Ik wil wat eten.
Welke? Oh ja, chicken heel lekker นะก็มาโคเบิร์ โรเบิร์ตอยากกินไก่ค่ะไก่ทอดชุบแป้งทอดค่ะอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคนเดินไปดูนี่ค่ะเดินให้สุดเลย อันนี้คืออะไรคะอันนี้คือขนม อะไร potato spring โอ้มันฝรั่งค่ะนี่ทอด ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะไก่15 บาทชิ้นละ15 บาทค่ะนี่ โอ้เพลงเพราะๆเลยจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะไปแล้วค่ะไปแล้ว มีร้านขายผลไม้ค่ะ ผลไม้เต็มเลยค่ะ นี่ผลไม้ แพ็คละ30 บาทจ้ะ คนเยอะค่ะคนมาซื้อดีดีค่ะ กินอะไรคะคุณ เออระวังรถชนเด้อ ลูกชิ้นปิ้ง บาร์บีคิวจะยี่ไม้ละ25 บาท20 บาทเองค่ะ อุ้ยอะไรคะเนี่ยอะไรหมุนๆอยู่คะเนี่ยคืออะไรคะ อ๋อ อุ้ยอะไรคะพี่อันนี้คืออะไรคะพี่
ไก่ค่ะ ไก่เคบับพี่
ไก่
ไก่เคบับ
ไก่เคบับค่ะนี่กิ๊บไม่เคยเห็นเลยค่ะไก่เคบับ อ๋อกระบับไข่ไก่กระบับค่ะ อ๋อกระบับไก่กระบับค่ะเป็นไก่เป็นอาหาร อาหารไก่กระบับเคยกินอยู่ค่ะกิ๊บเคยกินอยู่ค่ะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่ค่ะร้านขายส้มตำค่ะส้มตำลาบค่ะ ไก่ทอดจ้ะไก่ทอด ไก่ทอดหมูทอดค่ะ ไก่ทอดหมูทอดตับทอดค่ะ อันนี้ไม่รู้ครกละเท่าไหร่ค่ะเนาะ ไม่ได้ติดป้ายค่ะ อันนี้คือร้านไข่เจียวก็มีค่ะ ร้านไข่เจียวเนี่ย ข้าวไข่เจียว40 บาทค่ะ ข้าวไข่เจียวกล่องละ40 บาท โอ้หมดแล้วค่ะหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นร้านขายรองเท้าค่ะ โรเบิร์ตก็ซื้อไก่มาค่ะ เป็นยังไงไม้ละ10 บาทไหม 10 บาทโต๊ะ
Super.
10 บาท
Ja.
10 บาทจะอร่อยมากเลยนี่อาโน่ก็กำลังกินค่ะ10
Super.
บาทอร่อยมากค่ะ ไก่ป๊อป เอาบิเดียไม่กินเหรอไม่กิน ไปนอน โอ้ยบิเดียจะไปนอนสลาเปิ่นใช่เสือ นอนไม่ได้ค่ะ ต้องกินข้าวก่อนลูก
Nog een happy? Lydia?
บิเดียลองชิมไหมลูก
KFC, Lydia.
Misschien deze scherp of niet เอาไหม เออ
Mmm. Yummy?
อร่อยไหม ไก่ชุบแป้งทอด ไก่ป๊อป ได้อะไรแม่ ได้ยัง ได้อะไร
ข้าวเหนียวปิ้งไก่
ข้าวเหนียวไก่ปิ้งส้มตำกับมีได้ส้มตำ
ไก่
เออ คือได้เข่าหน่อยจะไปซื้อเอาอีก <laughs> นี่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มค่ะน้องกิฟ เดี๋ยวซื้อไก่ให้น้องบิเดียค่ะ นี่ไม้ละ10 บาทเองค่ะ อร่อยมากเลย เออเอาอีกหนึ่งค่ะ อ่ะป้าบอกค่ะดาสกบับ
Kun je vasthouden?
จ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโรเบิร์ตกับแอนโนบอกว่าจะไม่ไปร้านอาหารค่ะ เขาอยากจะกินมันร้อนอยู่ลูก heel heet ร้อนร้อนร้อนโอ้โอ้ อยากจะกินกระบับค่ะกระบับอาหารกรีกนะคะประเทศกรีกค่ะ ที่กิฟเห็นเมื่อกี้เลยค่ะ ที่กิฟบอกทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปกินอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ไปที่ร้านอาหารค่ะวันนี้ เออสบายเลยค่ะ <laughs> สำหรับกิฟนี่สบายเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบมาก มันฝรั่งเขาก็ขายกันเนาะไอ้ข้าวกล่องที่เราเห็นเมื่อกี้ราดข้าวกล่องละ100 บาทค่ะ บิเดียอร่อยไก่มากเลยค่ะ กิฟก็สั่งนี่ค่ะ สั่งส้มตำกับร้านนี้ค่ะ นี่สั่งตำหมูยอร้านป้าเนี่ยค่ะ50 บาทค่ะถุงละ50เฮ้ย ฮัลโหล <laughs> ป้อนป๊าป๊าด้วย น่ารักมากเลย
Mmm.
วันนี้เราก็กินนี่แหละค่ะ อาหารสตรีทฟู้ดค่ะ โรเบิร์ตกับแอนโนก็โอ้ มาร้านกระบับเนี่ยค่ะ กินดีมากเลย อร่อยไหมลูก โอ้ไม่เคยเห็นบิเดียกินไก่ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะเนี่ยอร่อยไหมลูก หิวอะสิ ร้อนไหม ร้อนไหมลูก อ้ำเลยอ้ำเลย ได้ไหม <laughs> บอกปลาไก่ โซเล็กเหรอ
No motor.
<laughs> กินใหญ่เลยค่ะ ตื่นมาหิวข้าวค่ะ กินไก่ทอดเลย ไก่ชุบแป้งทอด เขาเรียกไก่อะไรคะ ไก่ป๊อปเหรอคะ ใช่ไหม กิบเรียกถูกหรือเปล่าคะ Yummy อายกนิ้วไหมคะ ว้าวบิเดียยกนิ้วให้เลยค่ะ So yummy ต้องกัดฝั่งนี้ลูกกัดตรงนี้ เออ กัดตรงนี้ <laughs> ถูกใจแล้วบิเดียเอ้ย มันแหลมลูกกัดตรงนี้ กัดตรงนี้ มันแหลมเนี่ยกัดตรงนี้ค่ะ กัดสิ เออ นั่นเลย กัดตรงนี้ค่ะ Goed zo โหกิน อร่อยมาก โอ้นี่ค่ะกระบับของโรเบิร์ตกับแอนโนจะกำลังทำ น่าอร่อยมากเลย อ่ะเท่าไหร่คะพี่
เล็ก90ค่ะใหญ่110ค่ะ
อ๋อ อันเล็ก90 บาทค่ะ อันใหญ่120 บาท
110 บาท
110 บาทค่ะ อันใหญ่110 บาท ทำไฟให้ละลายชีสใช่ไหมคะ ให้ชีสละลาย
ใช่ค่ะ
เออ ให้ชีสละลาย เป็นอาหารประเทศอันไหนคะเนี่ย ประเทศกรีก อาหารประเทศกรีกค่ะ ใส่ซอสด้วยค่ะ น่าอร่อยมากเลย ถึงแล้ว Yes baby เดี๋ยวมาม่านี่ก่อน นี่ห่อสวยน่าทานมาก นี่ อะไรคะ อันนี้ยังไม่หมดเลยไก่ <laughs> ยังไม่หมด เดี๋ยวรอป้าป่าก่อนลูกรอป้าป่าก่อน กินอย่างอร่อย <laughs> อย่าไปกินไม้ลูก เอาไปตรงนี้ ตลาดหน้าหาดนี้ก็เปิดทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่5 โมงเย็นค่ะ ถึง5 ทุ่มเลยค่ะ นี่ถ้าใครมาเที่ยวเกาะช้างก็อย่าลืมมาเดินกันค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะและคนก็เยอะด้วยค่ะ คนก็พากันมาค่ะ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งเลยค่ะ นี่ค่ะของโรเบิร์ตจะซื้ออันเล็กค่ะ อันนี้90 บาทค่ะ ต้องลองดูค่ะว่าอร่อยหรือเปล่าเป็นไงคะ โอ้โห เล็กเกิน โอ้ Goed zo
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยถูกใจแล้วล่ะค่ะเนี่ย90 บาทเองเนาะนี่ค่ะของกิฟส้มตำจ้ะ ส้มตำแล้วก็ นี่ค่ะ ไอ้หนังไก่ทอดค่ะหนังไก่ทอดก็ถุงละ20 บาทเองจ้ะ20 บาท แล้วก็อันนี้ ไอ้50 บาทค่ะ ส้มตำ50 บาท นี่ ได้บรรยากาศมากเลย โอ้ อร่อยมากจ้ะ ส้มตำหมูยอ heel lekker ข้าวเหนียว10 บาทจ้ะ อร่อยไหมลูก นี่เดี๋ยวจะพากันกินแบบนี้เลยวันเนี้ย โรเบิร์ตกับแอนโนก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาน้ำไหม <coughs> ถ้าใครมาต้องมาร้านป้าจะอร่อยจริงๆค่ะส้มตำ heel lekker อร่อยมากค่ะ แบบรสชาติ ได้เลยค่ะ <laughs> แล้วก็ ไปไหน อ๋อ <coughs> คนก็เยอะจ้ะคนก็เยอะ
Wat is dat? Mooie tekening op de muur, Bidia.
โอ้ตรงโน้นเหรอคะ ฝาผนังไม่รู้อะไรจ้ะนุ่น ฝรั่งก็มาซื้อเยอะๆจ้ะมาซื้อเนี่ยอาหารหน้าหาดเยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับโรงแรมจ้ะ พาบิเดียไปอาบน้ำ ไปหายายใช่ไหม ยายอยู่ไหนยาย ยายไปไหนโอป้าอยู่ไหน <laughs> ไป อาบน้ำบิเดียวิวอาบน้ำ <coughs> เดี๋ยวกินเสร็จพาบิเดียไปอาบน้ำค่ะ ค่ะวันนี้กิฟก็พาทุกคนนี่แหละค่ะดูค่ะ ชมตลาดค่ะเนาะตลาดหน้าหาดค่ะหน้าหาดเกาะช้างค่ะ แล้วก็บรรยากาศหน้าหาดทรายขาวค่ะเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะตุ๊จ้า หนูไปอาบน้ำก่อนค่ะ